Droprich ก็เป็นธุรกิจจำหน่ายอาหารเสริม ที่มีแอปช้อปปิ้งเป็นของตัวเอง นะ Droprich เนี่ย คือทุกคนเนี่ยไม่ต้องขายหมายถึงว่าไม่ต้องไปสต็อกไปขาย นะเพราะว่าเรามีช่องทางจัดจำหน่าย ทุกคนไม่ต้องซื้อของไปขายไม่ต้องไปสต็อกไม่ต้องลงทุนเกี่ยวกับสินค้า เพราะว่าเรามีช่องทางจัดจำหน่ายก็คือ แอปพลิเคชัน ใครอยากซื้ออยากกินอยากช้อปปิ้งก็โหลดแอปไปช้อปปิ้งได้เลย ถูกปะ เพราะฉะนั้น Droprich นะมีแอปเป็นช่องทางจัดจำหน่ายเป็นของตัวเองอยู่แล้ว และทุกคนเนี่ยจะได้ใช้แอปนี้ ทุกคนเนี่ยอยากทำ Droprich แต่แค่มีมือถือเครื่องเดียวนะก็สามารถทำธุรกิจแล้ว run ธุรกิจได้ นะคุณว่าดีไหมล่ะ ลองคิดดูดิว่าผมเอาธุรกิจไปยัดไว้ในมือถือของท่าน ลองคิดดู คนที่ไม่ตื่นเต้นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ เอาธุรกิจไปยัดไว้ในมือถือของท่าน มือถือท่านก็มีอยู่แล้วท่านก็มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ไม่ต้องมาเสี่ยงลงทุนไม่ต้องมาสต็อกไม่ต้องมาส่งของไม่ต้องแพ็คอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้สร้างรายได้ได้ตลอด24 ชั่วโมง ดีใจหรอก ท่านไม่ตื่นเต้นหรอก นี่คือเครื่องมือ ในการผลิตเงินนะ สมมติถ้าคุณอยากจะขาย เปิดร้านโชห่วยคุณต้องไปซื้อของมานะแล้วมาวางอยู่ที่ร้านแล้วก็ไปขายนะคุณขายไก่นี่คุณยังต้องไปซื้อ ขายไก่อยู่ตลาดนะ แต่อันเนี้ย ผมเอา เครื่องมือ ไปไว้ในมือถือของท่าน โดยไม่มีความเสี่ยงเลย และไอ้เครื่องมือเนี้ย มันสามารถที่จะ เปลี่ยน ชีวิตคุณไปเลย เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่มีแอป Droprich ไว้ในมือถือ คุณกำลังจะครอบครองธุรกิจที่มันมีกำไร โอเคไหม?